นั่งเล่าเรื่อง มันสูงจนไม่เห็นยอดหัว มันไม่มีเนื้อหนัง และมันจ้องมาที่ฉันจากความมืด นี่คือตำนานกาชาโดกุโระและ SCP สองแปดหกสาม เงาโครงกระดูกยักษ์ที่หิวกระหาย วันนี้นั่งเล่าเรื่องจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานกาชาโดกุโระหรือ SCP สองแปดหกสาม กระดูกยักษ์ที่หิวกระหาย ในตำนานพื้นบ้านจากประเทศญี่ปุ่น มีปีศาจอยู่ตนหนึ่งที่ไม่อาจละสายตาไปไหนได้เลย ถ้าหากว่าคุณมองมัน กาชาโดกุโระคือโครงกระดูกมนุษย์ยักษ์สูงเกือบ สิบห้า เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ มันถือกำเนิดขึ้นจากกระดูกของผู้คนจำนวนมากมายที่ตายอย่างไร้ค่า หรือไม่ได้รับการฝังศพอย่างเหมาะสม เช่น เหยื่อในสงคราม รวมไปถึงอดอยากและโรคระบาดอีกด้วย กองกระดูกจำนวนมากมายได้รวมพลังความแค้นเอาไว้ และหลอมรวมกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่า กาชาโดกุโระนั่นเอง ลักษณะของกาชาโดกุโระ รูปร่างของมันคือโครงกระดูกของมนุษย์ที่ไร้ผิวหนัง ไม่มีดวงตา เสียงของมันนั้นเวลาเคลื่อนไหวจะได้ยินเสียงของกระดูกอย่างชัดเจน นิสัยของมันนั้นหิวโหยอยู่ตลอดเวลาและชอบกินศีรษะของมนุษย์ มันนั้นมักจะปรากฏตัวเฉพาะตอนกลางคืนในคืนที่เงียบสงัด ประวัติการพบเห็น ตามบันทึกตำนานท้องถิ่นในประเทศญี่ปุ่น มีหลายครั้งที่ผู้คนมักจะได้ยินเสียงกระดูกในตอนเวลากลางคืน ก่อนจะพบว่าจะมีคนในหมู่บ้านหายตัวไปในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น โดยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ และในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวบ้านเล่ากันว่ามักจะพบเงารูปร่างคล้ายกับโครงกระดูกขนาดยักษ์ เดินไปเดินมาในบริเวณริมป่า หรือซากเมืองร้าง และทุกครั้งไฟก็จะดับลงทั้งหมู่บ้าน นี่คือตำนานกาชาโดกุโระจากฝั่งประเทศญี่ปุ่น ส่วนในฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีเรื่องเล่าที่มีความคล้ายคลึงกับกาชาโดกุโระอย่างมาก สิ่งมีชีวิตตัวนี้ถูกเรียกว่า SCP ส สองแปดหกสาม เปรตแห่งอเมริกา เปรตแห่งอเมริกาหรือ เอส ซี พี สองแปดหกสาม มีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด ซึ่งปัจจุบันนี้สิ่งมีชีวิตตัวนี้ถูกจัดเป็น เอส ซี พี และปัจจุบันชื่อของมันถูกเรียกว่า The Bone Walker เอส ซี พี สองแปดหกสาม คือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีลักษณะเป็นโครงกระดูกขนาดยักษ์ สูงกว่า สามสิบ เมตร มักจะถูกพบในป่าทึบของอเมริกา โดยมันนั้นชอบปรากฏตัวเฉพาะตอนกลางคืน และชอบยืนมองคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้น และสองสิ่งมีชีวิตนี้ยังเหมือนกันทางด้านความเชื่อและวิธีการป้องกันอีกด้วย ในตำนานญี่ปุ่นว่ากันว่า หากได้ยินเสียงโครงกระดูกเดินในตอนกลางคืน ต้องให้รีบวิ่งกลับเข้าบ้านในทันที ห้ามหันหลังกลับไปมอง หรือมองหาต้นตอของเสียง และเมื่ออยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว ก็พนมมือ สวดมนต์ และขอขมาต่อผู้ล่วงลับ และในกรณีของ เอส ซี พี สองแปดหกสาม นั้น ถ้าหากว่าต้องเผชิญหน้ากับมัน ก็ต้องรีบวิ่ง และห้ามหันกลับไปมองเช่นกัน และเมื่ออยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว ก็ต้องขอขมาเช่นเดียวกัน ทั้งความเชื่อ รูปร่างลักษณะ มันเหมือนกันจนน่าประหลาดใจ สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจากโครงกระดูกที่มารวมกันด้วยความแค้น มันเป็นเพียงตำนานพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่น หรือจริงๆแล้ว สิ่งมีชีวิตตัวนี้ มันอยู่ในเงามืดของทุกประเทศ ท่านผู้ชมคิดว่า กาชาโดคุโระและ เอส ซี พี สองแปดหกสาม คือสิ่งมีชีวิตตัวเดียวกันหรือไม่ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ